ดีกันด้วยนะครับ นี้พบกับรายการ Buster ที วี นะครับ นี้ผมก็จะพามาเล่นเกมโมบายนะครับ โอเค รับชมกันได้เลยครับ ผมก็ไม่ได้เล่นเก่งอะไรมากมายแล้วครับ โมบายแค่เล่นเป็นนิดหน่อย วันนี้ผมก็ได้ซื้อตัวใหม่มาเรียบร้อยแล้ว
Our turret is under attack. First blood.
เออนู่นเหรอ ตัวนี้มันอาจจะเดินช้านิดนึงนะครับ
Ally slain.
โอ้โหเพื่อนเพื่อนเพื่อนมานี่มานี่
Enemy slain.
โอ้ยบอกให้มานี่
Enemy slain. Ally slain.
อืม อืม เป็นไงล่ะมึงเชื่องช้า เชื่องช้าเลย เชื่องช้าเลย อืม ดูครับ ผมจะฆ่าได้ไหม โอ้โห โดดหนีซะก่อน อืม อืม เอาบ่อไป บ่อน้ำมัน ให้เพื่อนเข้าหน่อย
Enemy slain.
นี้ผมก็เล่นกับเพื่อน นี่ครับ ชื่อเลฟด็อก ครับ แต่เขาไม่ได้คุยกัน อยู่คนละบ้าน ตอนนี้เป็นเวลา อุ้ย สอง สามทุ่มสิบเจ็ด
Our turret is under attack. Slain. Double kill.
อืม ใช้สกิลไม่อั้น โอเค มาเลย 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 มานาก็หมดแล้ว โอ้โห โอ้ นี่มันสายลุมกันนี่หว่า ใจเย็น ใจเย็นในสอง สอง ไอ้สอง ไอ้สอง อ้าว ไป มันเดินช้าครับตัวนี้
Enemy slain.
เดินช้ามาก
Killing spree.
ไม่ช้ามากครับ โคตรมากเลยครับ ไม่ได้ช้ามาก แต่โคตร
Our turret is under attack.
มาก อ๋อ นี่ครับเพื่อนผมฆ่าแล้ว
Our turret has been
ไม่โดนวะเมื่อกี้นี่จะกดตีสามเท่าไหร่
Our turret is under attack.
แต่มันไม่โดน มา มา
Our turret is under attack.
มาดิ
You have slain an enemy.
เข้าดิเพื่อน ไปไหนอะเอ้ย
Double kill. Our turret has been destroyed.
มาดี มา ดี มาดี เออ ให้มันรู้บ้างไผเป็นไผใจบัวใจบัวโอ้ยชื่อมันเกี่ยวข้ามันได้ไงวะเชื่อแม่งอึ้งอึ้งสุดยอดครับเมื่อกี้นี่ถือว่าดีนะครับตัวนี้ แต่มันเสียข้อเสียตรงที่มันเดินช้านิดหนึ่งครับอ๋อมาแล้วมาแล้วไม่ไม่ อืมพอดีพอดี เดี๋ยวใจเย็น ขอ skill หนึ่งแล้วให้มันโดนกันครับ จัดครับ ยังไม่ตายอืมหัวร้อน หัวร้อน เราไปดูเลือดกัน
Ally slain. Enemy slain.
เลือดอยู่ครับ เลือดไม่ค่อยมากเท่าไหร่
Killing spree.
แม่งดันมาอย่างเดียวเลยเว้ย เพื่อนเล็กคนนึงมันหายไปไหนวะ
Mega kill.
ชอบเล่นเป็นเลนกัน ไปกลางตัวหนึ่งคุมแป๊บ
Enemy slain. Our turret is under attack. Our turret has been destroyed.
เอ้ยเชี่ย ตรงกลางแตก โอ้ยไม่เห็น
You have been slain.
เชื่อแม่งไม่เห็นวะไม่ได้ดูแผนที่อืมขออภัยให้เสียงคำหยาบด้วยนะครับ ออกของเบิร์ด
Our turret is under attack. Our turret has been destroyed.
แบบแพ้ครับ ดูครับเนี่ยมันลงมามันก็ลงมาสี่ห้าตัวเลยเป็นที่แบบ สองล่างสองกลางหนึ่งวันนี้ หรือไม่ได้กลางสาม บนหนึ่งล่างหนึ่งประมาณนี้ก็ได้ครับ
Enemy slain.
ได้อยู่แล้วครับแบบนี้
You have slain an enemy. Impossible.
ไอ้โอ้ย
Enemy slain.
แม่แม่งสายลุมอ่ะ ท่านผู้ชมดูดิ
Enemy double kill.
มาสามทีผมมันก็
Enemy triple kill.
โอ้ มีนี่เก่งคนเดียว ไป อยู่อินโดเปล่าวะ หรือว่าประเทศอะไรไม่รู้ครับขอไป
Our turret is under attack.
ด้วย เพื่อนผมก็นี่เดี๋ยวแรกๆมันก็อย่างนี้แหละครับ คอยดูข้างหลังครับ แม่ง เอ็ม วี พี ครับบอกเลย มาเว้ยแม่งลุมก็ลุมวะมา สามคนสี่คนห้าคน กี่คนวะสี่คน เฮ้ย มามา มามา มามา
You have slain an enemy.
มา ขอบใจเพื่อน
Your team destroyed a turret.
นี่
Our turret is under attack.
คิดจะปล่อยละมันหลอยป้อมเหรอ ฮะ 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 เฮ้ย เราพุ่มป่าวะ จะเอ๋ไม่มี น่ากลัวครับตัวนี้โอ้ย เนี่ยตีกูตีกู
Enemy slain.
มาดิมามาใหม่มา มาเลยเลย
Ally slain.
วิ
You have been slain.
ไอ้เหี้ยไม่ใช่กดอันติผิด โอ้ เซ็ง เมื่อกี้มันกดอันติสาม เมื่อกี้มันเหมือนก็ตายครับจริงๆผมไม่กดช้า เฮ้ย มาหน่อยเพื่อนมาหน่อยเพื่อน
Enemy slain.
โอ้ ไม่ใช่ตัวบอลน่าเล่นอย่างวะ
Enemy slain.
ทำอะไร เข้าก็เข้าอยู่นะ เออเออ ทำไมโอ้ตายตาย ตายตาย
You have been slain.
เพื่อน เพื่อนได้ลงมาตอน หัวร้อนเลยครับท่านผู้ชม มีเสียงลมเข้าขออภัยด้วย ครับ เรามาดูเพื่อนตาย เพื่อนจะมาดูเพื่อนตายกัน แล้วตอนนี้เพื่อนลงแล้วด้วย ฆ่าได้ไหมฆ่าได้ไหมเจอคาร์บอยคาร์บอยเก็บหนึ่งโอ้เก็บสอง
Enemy slain. Enemy double kill.
นะครับ มันก็ไม่ค่อยได้โหดนะคาร์บอย ฆ่ามันฆ่าฆ่าตายห่า
Enemy killing spree. Our turret is under attack. You have Our turret has been destroyed.
เดี๋ยว เดี๋ยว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 
Double kill. You have been slain.
ท่านเห็นครับท่านผู้ชม เพื่อนแม่งไอ้เหี้ยมันเล่นลุมแทนที่เพื่อนแม่งจะเล่นลุมบ้าง เอ้ย ไทยก็มีสองคนมีผมกับเพื่อน เพื่อนไม่ไม่เก็บคิวเลย คลิปนี้ก็คลิปนานหน่อยนะครับ บายบายโยโย่ บายบาย ถ้าท่านผู้ชมอยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็ บอกมาได้นะครับ คืออะไรวะ ดูอยู่ เล่นต่อ เออ ตอบก็ได้คืออะไรวะ เนี่ยอ่านอังกฤษออกไหมเนี่ยกู มึนตึ๊บ อืม
Enemy slain.
ประมาณนี้ละ ไม่หน่อยไหม ไม่หน่อย ไม่หน่อย โอ้
You have been slain.
หน่อยไหมหน่อยดิโอ้โหตาย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
Enemy slain.
โอ้ยแม่งมาห้าตัวเลยเว้ย
Enemy killing spree. Enemy double kill.
มึงจะมาหากูเหรอ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวมึงเจอ skill สามมึงตีกูแน่ เดี๋ยวมึงมึง มึงมึง ตายกูได้
Ally slain.
หรือเปล่า คืออะไรวะวิ่งมาใหม่บ้าเนี่ย วิ่งมาก็ตาย โอ้ ไอไอหล่อนกาว ไปด่าเขาทำไมวะกูเล่นกาวกับเขาเนี่ย ขออภัยขออภัย <laughs> โทษทีอยากด่าเล่นๆครับ
Mega kill.
ไหนเอามันเอาหน่อยเว้ย คาร์บอยหาย
Ally slain. Double kill.
เอาเอาจะผิดคนโอ้ ฟ้าว
Request backup.
ไป เล่นเกม ขอโทษด้วยครับแม่มา เออ
Initiate retreat.
ถอยครับท่านบอกถอยครับ ท่านบอกถอยครับ เชื่อเกือบตาย ความติดสามไหม กูตายตาย
Your team destroyed a turret.
ตายตายตายไหมไม่ตาย เพื่อนช่วยเพื่อนช่วย เออ
Killing Your team destroyed a turret.
ขอเลือก ก่อนครับ ปล่อยปล่อย ท่านผู้ชมได้ยินกันไหมครับ ไม่เลยเสียงเบาละเสียงผม ไม่ไม่โดนใครเลย
Your team destroyed a turret.
ไม่ ขอร้านได้ไหม
Ally slain.
ขอร้านได้ไหม
Your team destroyed a turret. Enemy impossible. Your team destroyed a turret.
มาดิ
Ally slain. Enemy slain. Mega kill. Enemy slain. Initiate retreat.
ยืนรอครับ ตีคลิปอยู่ ตีคลิปรอ รวบรวมรวบรวม ไปไว้ไปไว้ ดันยาวๆ เพื่อนไม่ได้วะ
Enemy slain. Request backup. Enemy slain.
เออจะกลับแมวมา ตอนนี้เรากู
Enemy double kill.
เกิดผิดเกิดผิด
Ally slain.
หกตายหก
Our inhibitor turret is under attack.
มันไม่ดีโอ้โห
Request backup. Ally slain. An ally has slain Lord. Enemy slain.